à nè sam sen nó giờ mày sam sen nó mày chân tiêu chân bòi không on vô đi mày hang chân tiêu chân bòi mày từ từ tan rồi nè nó phi non, ao ừ. cả à, ao hay sam sen kiếm nó phi nong hay phần sư cửa phi nó phi nói สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและก็สบายดีเนาะพี่น้องชาวลราเมื่อนี้ก็มาอยู่กับข่อยอีกแล้วเนาะพี่น้องสองไทยบนอกสนเผาบรูเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ก็สีผ้าผีผ้าน้องกัมายามาแม่ตูต่ตาบอดเพิินเนาะตอนที่ข่อยถ่ายคลิปตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อนี้สีผ้าผีผ้าน้องไปยามเพิินน้ากันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิินเป็นยังไงเมื่อนี้ก็สบายดีอยู่บ่เนาะมาพี่น้องเดยวสีผ้าพี่น้องไปน้ากันพี่น้อง นี่คือรถจักรของเบวลาเนาะพี่น้องเนาะว่าสีฮอดเฮือนเมตูอยู่บ่เมื่อนี้พี่น้องนี่เบิ้งเบาะนี่พี่น้องนี่เบาแบบคันเทพเลยพี่น้องถ้าไปทางคุ้มนี่บอกเลยว่าใครแตกพี่น้องนี่เบาลากระซูซีวิตเอลีพี่น้องมาพี่น้องเดี๋ยวไปนํากันว่าสีฮอดเฮือนเมตูอยู่บ่เมื่อนี้บ่ว่าสีฮอดเฮือนเมตูตาบอดอยู่บ่เมื่อนี่เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้เบิรงก่อนนี่พี่น้อง ีคือกันพี่น้องเอ้ยบ่าวลาก็สู้ชีวิอีดีเสมนี เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแมตูตาบอดแล้วเนาะเดี๋ยวสีพาพีพา่น้องขึ้นเฮือนแมตูเลยพี่น้องเราอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพยายามเพิ่นพี่น้องมาเดี๋ยวขึ้นนํากันพี่น้องเดี๋ยวไปนากันพี่น้องมาพี่น้องเดี๋ยวไปนำกันพี่น้องมาแล้วนะครับน้องมาจ้ะ bà sao không ai lời ạ nè này nè này bà chọn đêm bà nè bà nè bán nè bà nè bà nè bà bán bà nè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  bà ชิมว่าแหเอออันดงซังซังเอิดลงนี่แกะงนี่เออเปิ้นอยู่เฮือนน้องพี่นี่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเินก็อยู่เฮือนลนี่ตนเอ็ดเจ้าบ่เออยันว่าเอาลูกเอาลานแล้วก็บ่ได้บ่ได้เอาเนาะพี่น้องแล้วก็อยู่เฮือนลานี่เนาะ เต้นขอทานไปไหนม่กบ่บนกูไปป่ามาเ้นป่าอยู่ว่ะอาเาเดิห้ิตาเ้นยเตะกูเ็บป่ะวไปป่าขอทานประกานขอทานยวป่ามึงจะขันเบิร์นวยป่าป้าอเออกูป้าเอ้ยขึมนเาเราเอออนี่งราวสิไปขอทานนาองี่น้องแต่ว่าบุมมีมูพาไปเนาะบุมีคนพาเราไปในเมืองเนาอพีพน่องเนาะ และนี่คือดองแน่ไม่อาจปะยัดมาดงกันเถอะดงเนยได้ก็ได้ได้เจ้าเออเนงปลาปเยอะเออบางเรียงฮะบางก็จะลอยฮะเออที่เฮาไปเมื่อนั้นอยู่บ้านผักเซเมนเขาไปเอาลาวไปเป่าเนาะคนเจ็บตีนเนาะแล้วก็ลาวไปเอาลานอยู่พ้นเลยแต่เพื่อนอยาอยู่แมนอยู่นี่เนาะนี่พี่น้องเนาะนี่ នេះភីណោមកញ៉ាំអីអត់កាចៅមកញ៉ាំកណ្ណាអើកែមកែមញ៉ាំតែខោទេក៏មិនអីអើញ៉ែញ៉ែខោទេអឺតាទៅតាដូចច្រឡាយអីយតឈ เอ่อกระเมยเนี่ยถาวร้านเฒ่าน่ะคือบ่เพราะเนี่ยถาวอยู่คือเนี่ยเอ่อเมืองระบานบ่เออระบานเกโอ้ตัวเรียบนั่เจ้าโอ้ยเออเอาร้านกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ายะเพิ่นก็เฒ่าเนาะแล้วก็ตาบ่เห็นหงแน่พี่น้องาเลยเอาบ่ได้มีแต่อยู่ละานเนี่ยพี่น้องเนาะถ้ากินแล้วเนาะถ้าแต่กินข้าวและเฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องเนาะอ่าและ เซโนนาคือบยอลมั้ยจังเตบอยบาร์ชายน์เออขอบคุณครับออนไม่จังเตอจังบอยครับเออก็ย้อนซุ้ยเต็มหมู่ละเตละโอ้ยลมละละบาจังอยอเออคือเฮาก็อยากซอยลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่มีคือกันบ่ลาก็บ่มีพี่น้องเพราะบ่ลาก็บ่มีเงินคือกันพี่น้องเอ้ยบ่ลาก็ยังสู้ชีวิตมื้อนีุ้มื้อนี้พี่น้องทํามาหากินหลพี่น้อง thế hao nhăng nôm nó, thế mà nhăng cả hà đây nó, phó hết việc hết đây, thế mà phân thảo lẽo hết nhăng cả bộ đầy nó nọ, điều mình này xị, ăn tiền này là 200.000 sủ cựa ping nua ra, chơi mày, lạ như gu trong tàu, nhẹ còn đợi Nè, ở chú kia cho cái thằng, cho cái thằng cái nào Rồi, ở đi rồi mà À, nè à, sam, ừ. sam sen nó mày sam sen nó Mày chân tiêu chân bòi hông Ờ Ờ, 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 จังเตียวจังบอยไม่เตะเตะตันเรานี่น้องพี่น้องเราก็เอาให้เพิ่นสามแสนเก็บน้องพี่น้องให้เพิ่นซื้อเกือพี่น้องพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายาเพิ่นกัเฮ็ดยังกับบอดายน้องพี่น้องเพราะเพิ่นตาบอดายเห็นหุงพี่น้องแล้วก็เท้าแล้วพี่น้องเอ้ยเจ็บป่วยอีกเจ็บหลังเจ็บแอวพี่น้องให้เพิ่นซื้อยอกซื้อยาพี่น้องสู้ๆนะยะเออแต่น่ะไฟตดนเทอมน่ะหน้าตาเจอโอเคเจอ

ก็ต้องสกาดกับเรียงฮะกตอสกาต้องเชียงเชียงและะ<อ>้วก็เชียงไม่เหมนไงก็กลอ <c oughs> ้องบวดงบวดงบวธัญญาหน่ะกูบวัาเหมือไ่ะเออเหมือไหะกต่ละัไ<อ> <c oughs> งห <c oughs> น,น่ะก <c oughs> ูไปจุใหม่มากูไปลายาวก้เด้เจ้ากูไปยาวมกยาวละวะ ยังก็ปรากฏไอเกะไฉไรฮะเออต่บ่อยาวอปุดนะบ่เออไปยาไอไอปุ๊ดก็ได้ก็กเาบ่แมนบ่าวลาบ่าวลานี่ตั้งอย่ดูชับชับแปกขนาดบอกคุณบอกทีเดาขนาดจบอกน่างดาเาไอยะเพิ่นบบหูนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกระโบเห็นนี่พี่น้องเอ้ยได้ยินแต่เสียงปากเว้านี่แหละแต่ว่าหน้าตาคนจักเป็นแนวใดพี่น้อง Hoa, dạp phần bode hinh thùng tầm tay bụng tò nhắn nói, nó vino chân thao su mưa nè vino nè dạ cả su bay lẹ nó dạ nó gọi ngay ơi nào vai chưa mãi này hô ừ, ừ, ừ. vai rồi là nhỏ con chào ghê kho hay yu đi mi hàng đơ dạ đơ ờ on ban on xuân ừ. uh, cả kho lai bay còn đấy cứ ừ. ừ, chu thế nào ขันเบิร์นทุนพอช่วยชาติไหมครับยล่ะอ่อพี่น้องคันมีคลิปนี้<ล>มันดังเลยก,<ล>ก็ไลก์กดแชร์พี่น้องเนาะเดี๋ยวเอากาสิมาเอาไปฝากให้ยาอีกเนาะอยากเล็กน่อยพี่น้องอ่าพี่น้องไพท่ว่าอยากซอยแม่เถาแม่ตู้เพิ่นเนาะกาติดต่อทางเท้าได้พี่น้องเดี๋ยวเอากะสิเอาไปฝากให้เพิ่นเนาะอพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้กับบ่าวลากะโอลาไปก่อนพี่น้อง และการขอขอบใจพี่น้องที่รับชมคลิปนี้เนาะก็ให้สุขภาพแข็งแรงหมดหมู่สุขคนด้วยพี่นอ้องเด้ออ่านายะกินอ่ะจูดะจะเด่นอ,อืะ